อแมนกราบขอโทษสังคมแพร่คลิปลามกยอมรับเป็นบทเรียนราคาแพง ตำรวจไซเบอร์จ่อแจ้งข้อหาพรบคอมอแมนแพร่คลิปลามกด้านเจ้าตัวกราบขอโทษสังคมยอมรับเป็นบทเรียนราคาแพง สิบห้า มกราคม หกสิบเจ็ด นายอภิวรสิทธิ์พวงแสงหรืออาจารย์แมนอายุ สามสิบห้า ปีเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่ง สอทหนึ่ง ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะหลังจากมีการเผยแพร่คลิปพิธีลงหน้าที่บริเวณอวัยวะเพศและรูทวาร ต่อมาพลตำรวจตรีชัชปันธการคล้ายคลึงผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่ง สอทหนึ่ง เปิดเผยว่าเบื้องต้นสอบถามนายแมนยอมรับว่าภาพที่เผยแพร่ในโซเชียลนั้นมีทั้งภาพที่โพสต์เองและไม่ได้โพสต์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งพบว่ามีการส่งต่อให้ลูกศิษย์ซึ่งในคดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์จะมีการใช้เครื่องมือพิเศษในการตรวจสอบและค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมรวมถึงอาจเข้าไปตรวจค้นสำนักของนายแมนด้วยเนื่องจากเป็นคดีที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บังคับบัญชาให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากส่งผลกระทบกับสังคมและเป็นภาพที่ไม่ควรออกมาเผยแพร่ โดยเบื้องต้นคาดว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาความผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ สี่ นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ไม่เกิน ห้า ปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนอกจากนี้คนที่โพสต์ซ้ำและคนที่แชร์คลิปดังกล่าวด้วยว่ามีความผิดเช่นเดียวกันอีกด้วย จึงขอฝากไปยังประชาชนว่าอย่าเผยแพร่คลิปดังกล่าวต่อ ขณะที่นายแมนได้กราบขอโทษสังคมกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยยอมรับว่าสิ่งที่ตนเองได้ทำเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่เหมาะสมและยืนยันว่าจะไม่กลับไปทำเช่นนั้นอีก พร้อมระบุด้วยว่าได้ให้ข้อมูลและหลักฐานต่างๆให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้วและไม่หนักใจกับคดีที่เกิดขึ้นยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนราคาแพงที่จะไม่กลับไปทำอีกพร้อมระบุด้วยว่าหลังจากเกิดขึ้นยังคงมีลูกศิษย์บางส่วนส่งข้อความให้กำลังใจ พระเอกหนุ่มทัศน์กิติทัศน์ป่วยโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีกตาปากฝั่งซ้ายขยับไม่ได้ ทัศน์กิติทัศน์ป่วยโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีกตาปากฝั่งซ้ายขยับไม่ได้สาเหตุเกิดจากโหมงานหนักพักผ่อนไม่พอและมีความเครียดสะสม ทำเอาเพื่อนๆและแฟนคลับต่างเป็นห่วงไม่น้อยเมื่อทัศน์กิติทัศน์แก้วอุทัยพระเอกหนุ่มละครเวทีมนรักลูกทุ่งทองกวาวเดอะมิวสิคลสังกัด Workpoint Entertainment ได้โพสต์ Instagram C H A I T O U C H แจ้งข่าวอาการป่วยโรคเบลพันซี่ B E L L S Palsy หรือเส้นประสาทใบหน้าอักเสบครึ่งซีก โดยระบุว่าสวัสดีครับโพสต์นี้ผมขอแจ้งข่าวอาการป่วยนะครับตอนนี้ผมมีอาการของ B E L L S Palsy หรือเส้นประสาทใบหน้าอักเสบครึ่งซีกครับเป็นการอักเสบของเส้นประสาทที่ไปควบคุมกล้ามเนื้อใบหน้าส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของใบหน้าฝั่งซ้ายผมเริ่มมีอาการตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาและได้ไปตรวจและตอนนี้ได้อยู่ในความดูแลของคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากการวินิจฉัยของคุณหมอผู้ดูแลคุณหมอแจ้งว่าในเคสของผมอาการไม่รุนแรงคาดว่าจะหายเป็นปกติภายใน สองถึงสาม สัปดาห์และยังสามารถทำงานได้ตามปกติครับ ส่วนสาเหตุของอาการ Bell's palsy ยังไม่ทราบได้ชัดอาจเกิดจากการติดเชื้อไวรัสบางชนิดการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอและความเครียดสะสมนะครับผมขอบคุณทุกคนที่สอบถามอาการเข้ามาด้วยความเป็นห่วงและขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับยังไงขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอหากรู้สึกว่าร่างกายมีความผิดปกติแนะนำให้รีบปรึกษาคุณหมอเพื่อทำการรักษาอย่างรวดเร็วนะครับ โดยทัศน์กิติทัศน์ได้เผยว่ามีอาการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราที่ผ่านมาครับตื่นมาแล้วรู้สึกเจ็บหลังหูซ้ายรวมถึงการเคลื่อนไหวของใบหน้าฝั่งซ้ายผิดปกติมาหมดเลยครับทั้งหน้าบวมกระพริบตาซ้ายไม่ได้ตอนหลับตาเปลือกตาก็ปิดไม่สนิทรวมถึงปากฝั่งซ้ายก็ขยับไม่ได้ครับกินน้ำแล้วน้ำไหลออกมาเพราะปากปิดไม่สนิทกลืนน้ำลำบากตอนนั้นตกใจมากเพราะมีคิวงานทุกวันเลยรีบไปหาคุณหมอ ตอนนั้นตกใจมากเพราะมีคิวงานทุกวันเลยรีบไปหาคุณหมอผลตรวจก็คือเป็นโรคเบลพันซี่ครับคุณหมอบอกว่าสาเหตุของอาการยังไม่ชัดเจน แต่คาดว่าเกิดจากการติดเชื้อจากพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้ร่างกายอ่อนแอครับเพราะก่อนหน้านี้ซ้อมละครเวทีมักลูกทุ่งทองกวาวเดอะมิวสิคัลหนักมากเลยและเพิ่งปิดการแสดงไป รวมถึงผมยังมีงานอื่นๆต่อเนื่องอีกทั้งอีเวนต์ร้องเพลงหลายจังหวัดกับรับหน้าที่โค้ชในรายการเพลง X Season สาม ซึ่งมีคิวถ่ายดึกรวมถึงต้อง train ลูกทีมกับซ้อมคอนเสิร์ตด้วยก็เลยอาจจะทำให้พักผ่อนไม่พอครับ ช่วงนี้ยังทำงานตามปกติแต่อาจจะพูดน้อยกว่าปกตินิดหน่อยครับเพราะถ้ามีการเคลื่อนไหวใบหน้ามันจะเห็นชัดมากว่าฝั่งซ้ายไม่ขยับเลยตอนนี้ก็พยายามเคลียร์งานที่รับไว้ให้หมดเพื่อที่จะได้พักผ่อนให้เต็มที่คุณหมอวินิจฉัยว่าน่าจะดีขึ้นและหายเป็นปกติภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ครับยังไงก็อยากฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะครับออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอถ้ารู้สึกว่าร่างกายมีอาการผิดปกติไปควรรีบไปหาหมอนะครับจะได้รักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ